สวัสดีครับ วันนี้แอดมินหนุ่มนะครับ มานำเสนอนะ เป็นรถยนต์เข้าใหม่ของทาง Prostar Auto Car แปดแปด นะครับผมเป็น Mitsubishi Triton นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ Double Cab นะครับ เป็นรุ่น จี แอล เอส ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์ออโต้นะครับ อ่า มี Navi ด้วยนะ คันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผม โอเค คันนี้นะครับ ประวัติรถคร่าวๆนะ ประวัติรถมือเดียวนะครับ ไมล์หนึ่งแสนสี่นะครับ รถสวยมากกริปทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันรอบๆคันนะครับ นี่ อันนี้ลูกค้าทำกระจังหน้ามานะนี่ทำสีมาใหม่นะครับ เป็นดำเงานะ ไฟหน้าเดิมทั้งคู่นะครับผม กับทะเบียน หกกไก่นเนหนึ่งสามศูนย์แปดนะ เดี๋ยวเราไล่กันเลยนะ ช่วงล่างก็เอี่ยมๆนะครับผม ไม่มีสนิมนะคันนี้ อ่า รถได้เดิมทั้งคันนะครับ สีก็เป็นคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ดูแลรักษาง่ายนะคันนี้ โอเค ล้อแม็กติดรถนะครับ นี่ล้อเดิมโรงงานเลยครับ เดิมทั้งคันนะคันนี้ไม่มีแต่งอะไรมาเลยนะครับ หลังคาก็สวยๆใสๆแบบนี้นะ กุญแจมีมาให้สองดอก มีแล้วก็มีตัวปลดล็อกปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูช่วงล่างด้วย บางคลิปผมก็ลืมถ่ายช่วงล่างให้นะ รถกระบะก็ต้องดูช่วงล่างด้วยนะครับ ประมาณนั้น โอเคสำหรับรุ่นท็อปนะครับ เข้ามาดูภายในเป็นเบาะหนังทั้งสี่เบาะนะครับ เป็นเบาะเบาะดำเดินด้ายตะเข็บขาวนะสำหรับเบาะคนขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังใช้งานปกตินะครับ ตรวจสอบแผงประตูครับ แผงประตูสวยๆกริบๆนะ ไม่มีไม่มีริ้วมีรอยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะ น็อตเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ นี่แอดมินถ่ายให้เห็นเห็นเลยนะ สภาพพวงมาลัยก็กริบๆครับ ฝั่งซ้ายเป็น multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ฝั่งขวาก็เป็น cruise control นะ คันนี้มีกุญแจมาให้สองดอกนะครับ กดปุ่ม push start ตรงนี้นะ กระจกปรับไฟฟ้าตรงนี้ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับอ่ะในส่วนของข้างบนที่ปิดนี้เอายังอยู่เลยนะ นี่ลูกค้ายังไม่ได้ถอดไปนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ ในส่วนของน็อตฝา น็อตประตูด้านด้านหลังนะครับ เดิมนะ ไม่มีถอดลาเบลทุกอย่างอยู่ครบไม่มีถอดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปสตาร์ทดูกันเลยโอเคครับ ผ่านการใช้งานมาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับผม รุ่นท็อปสุดนะครับ Mobile App แอร์เป็นออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับผม หัวเกียร์สภาพสวย สวยกริบปกตินะ Paddle Shift กดมาตรงนี้นะ แล้วเราก็ตบมาตรงนี้นะ เราก็บวกลบที่ตรงนี้ได้เลย ซ้ายเป็นลบ ขวาเป็นบวกเพิ่มเกียร์นะครับ นี่ เพิ่มเกียร์ อันนี้รถไม่ได้วิ่งก็จะใช้ได้แค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะ แต่เกียร์ปกติเราก็ไปที่ไปที่ D นะครับ อันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะ ไฟกระพริบสองล้อนะครับผม เราปรับเป็น four four high ดู นี่ ไฟเขียวก็จะกระพริบนะ แล้วก็เขาก็จะจับให้ โอเค ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า นี่ วันนี้แอดมินไม่ลืม เอาเล่มมาด้วย ตรวจเล่มกันเลยนะ สำหรับคันนี้นะครับผม ลำดับที่หนึ่งซื้อกับไทยพาณิชย์เช่าซื้อ ผ่อนหมดก็โอนเลยนะครับผม ก็หน้าต่อไป ไม่มีแล้ว อ่า ประมาณนั้น หมายความว่าลูกค้าเนี่ย คันนี้เจ้าของรถมือเดียวนะ ภาษีหมด สี่กรกฎาคมหกแปด นะครับผม ยังไม่หมดนะ แล้วก็หน้าเล่มมีการโอนครั้งเดียว หมายความว่าผ่อนเสร็จก็โอนเลยนะครับผม คันนี้การันตีรถสวยมาก รถสวย รถกิ๊บมาก เล่มสวยนะ อ่ะ โอเค มีตรงไหนเพิ่มเติมไหมเอ่ย นี่กล่องใส่แก้ว ใส่อะไรก็ทุกอย่าง แอร์เย็นนะครับ เปิดเข้ามาดูนะครับ แผงประตู ฝั่งผู้โดยสารแถวสองนะครับ ฝั่งขวานะ นี่ สวยๆกิ๊บๆน็อตไม่มีถอดนะ เดิมๆทุกจุด สภาพ หนังก็สวยกริบครับ ผ้ายางเบิกให้ใหม่นะครับ ประมาณนั้น ในส่วนของท้ายรถนะครับ ท้ายรถคันนี้ มีเอ่อ กล้องมองหลังมาให้อยู่ตรงนี้นะ ไฟไฟเบรกนะครับ อยู่ตรงฝาท้ายนะครับ เปิดมาดูสภาพของกระบะไลเนอร์นะ โอ้ สวยงาม ถ้าใช้หนักๆนะครับ ขนเหล็กขนปูนอะไรพวกนี้ ตรงนี้มันจะเป็นรอยนะ แต่นี้ก็ สวยกิ๊บเลยครับ น็อตฝาท้ายหมายน็อตเดิมนะครับ ไม่มีการไขนะ หมายความหมายความว่า ท้ายรถไม่มีชนหนักมานะครับผม หรือไม่มีชนเลยนะ ก็จะสภาพนี้เหมือนกัน ทั้งซ้ายทั้งขวา ซอก ซอกเดิมนะครับ สีเดิมทุกจุดนะ อ่า อันนี้เดี๋ยวแอดมินปีนเข้าไปดูนะ กล่องอันนี้เบิกป้าย เบิกป้ายแดงก็อยู่ประมาณ แอดมินคิดว่า ห้าพัน ขึ้นน่ะ ใบใหญ่แบบนี้นะครับ ของ Aero Card นะ โอเค แต่เจ้าของเดิมเขาไม่ให้กุญแจมานะครับ ถามไปแล้วเขาบอกว่าทำหายนะ ลูกค้าอาจจะต้องไปที่ ร้านเอ่อ ของ Aero Card หรือว่าให้ช่างช่างกุญแจทำให้ อันนี้ก็ไม่น่ายากประมาณนั้น โอเค ข้างหลังใส่ของได้เบิ่มเทิมเลยนะสำหรับสายแคมปิ้ง ถังบงถังเบียร์อะไรใส่ได้เลยนะ อ่ะ ประมาณนั้น รับรองว่าฟินแน่นอนนะครับผมคันนี้ แล้วก็ล็อกไป อันนี้ถ่ายสดนะครับผมอยู่ในอยู่กลางแจ้งเลยนะครับ ของด้านล่างนะ กระบะเช็คด้านล่างดีๆนะครับผมบางคัน สนิมเยอะ พ่นกันสนิมกบนู่นนี่นั่นมานะครับ แต่นี่ถ่ายสดนะ เดิมๆกริบๆนะ ไม่มีชนเลยนี่สภาพต้องอย่างนี้นะครับ ก็ห้าดาวครับห้าดาว โอเค โลโก้ขับสี่นะครับผม กระจกทุกบานเป็นของ Mitsubishi นะ นี่ แผงประตูด้านหลังคนขับฝั่งซ้ายนะครับ ทุกอย่างสวยงามกริบกริบนะ โอเค อ่า มาดูตุ๊กตาด้านหน้ารถสำหรับตรงนี้ โอเค สวยกริบเดิมนะครับผมเดิมทุกจุดเลยนี่ ตรงไหนที่แอดมินถ่ายแล้ว ลูกค้าดูไม่ออกนะครับ แคปมาถามได้นะ หมายถ่ายตรงนี้หมายความว่าไง เดี๋ยวแอดมินอธิบายทีหลังได้ อันนี้ก็เป็นกระจกไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ โอเค ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะครับ เราตรวจสอบจากนี่ที่เปิดฝากระโปรงหน้า สภาพกิ๊บล็อกต่างๆ ว่ามีการขันมีน็อตมีอะไรไหมนะ แล้วก็ให้ดูน็อตด้านในนะครับ ถ้ามีชนน็อตข้างในพวกนี้มันขันหมดเลยนะ สีเสือมันจะเพี้ยน เราก็ต้องเช็คให้ละเอียดนะครับ ประมาณนั้น โอเค น็อตฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ด้าหนึ่งสองสามสี่ดูข้างในนะ ข้างในเนี่ยสำคัญมาก ถ้ามีการไขหรือการขันเนี่ยหมายความว่าโดนด้านโดนด้านนี้มาค่อนข้างหนัก ถ้าเกิดว่าสีสีเท่ากันหนึ่งสองสามสี่ข้างในสีเท่าเนี่ยหมายความว่าฝากระโปรงเดิมนะครับนี่โลโก้เดิมทุกจุดอ่ะซอกข้าง นี่แบบนี้คือเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคันนี้โอเคฝั่งฝั่งซ้ายนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่เดิมนี่เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศทุกอย่างเปลี่ยนให้ได้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเช็คระยะอีกรอบหนึ่งก็ประมาณหนึ่งปีหรือหนึ่งหมื่นกิโลเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะสำหรับ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ G Double Cab จี แอล เอส Limited เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม รถมือเดียวนะครับ รถไม่มีชนเลยกริปเดิมทั้งคัน คันนี้ขอเปิดราคาที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าที่ซื้อสดขับกลับได้เลยนะ เล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมดนะ ก็การันตีครับตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคันนี้มาดูแน่มาดูแล้วไม่ผิดหวัง ถ้าเกิดว่าซื้อไปพบว่าพบทีหลังว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนู่นนี่นั่น คืนเงินคืนรถเต็มจำนวนทุกบาทนะครับอ่ะการันตีกันเบอร์นั้นเลย ลูกค้าที่สนใจนะ เข้ามาดูได้ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์นะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะ บางบัวทองนนทบุรีนะครับ มาไม่ถูกโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หาคุณเข้าฟังได้นะครับผม หรือเบอร์แอดมินนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ แปด แอดมินหนุ่มนะครับ ก็ การันตีตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะ แล้วพบกันคลิปในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยล่วงหน้านะครับผมสำหรับคนที่ได้คันนี้ไปนะ happy แน่นอน แล้วก็ขอให้มีความสุขล่วงหน้านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ